สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบกับคุยให้คิดกับณิชากรนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เรื่องความจริงของอำนาจเงินความร่ำรวยนะคะ ก็จะมีทฤษฎีต่างๆจากต่างประเทศนะคะ นี่ก็อยากจะให้ลองฟังกันดูนะคะว่าอำนาจเงินหรือว่าอำนาจของนักการเมืองที่อยากเข้ามาในสภาเนี่ยจริงๆนะคะเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ ความต้องการความไม่เพียงพอของมนุษย์โลภะโทสะโมหะ ความอยากหรือกิเลสต่างๆเนี่ยมันดลบันดาลทำให้เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ นะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะ
เราอาศัยอยู่ในโลกที่คนรวยและคนประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่ไหมคะ
หลายคนร่ำรวยขึ้นได้จากความพยายามของตัวเอง
On those comments, but.
บางคนร่ำรวยขึ้นจากการเสี่ยงโชค
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับ ได้เงินรางวัล6ล้านบาท
หรือจากการทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ค่ากว่า 200 ล้านบาท เนื่องจากเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
หลายคนมองว่าพวกเขาเหล่านั้นแค่โชคดี แต่ก็มีอีกหลายคนที่มองว่าสักวัน ฉันจะเป็นแบบนั้น แล้วคุณล่ะ คิดยังไง
แล้วคุณล่ะคิดยังไงความร่ำรวยเกิดจากอะไรที่มาของเงินแล้วก็สิ่งที่เราต้องการที่แท้จริงเป็นความร่ำรวยเป็นอำนาจ หรือว่าเป็นเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จหรือว่าความสุขความสุขเนี่ยมีที่มาหลายแบบหลายอย่างนะคะเงินสำคัญ สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆกับชีวิตของทุกคนดังนั้นเนี่ยนี่คิดว่าที่มาของเงินแล้วก็อำนาจเนี่ย คือถ้าหางเสือถูกนะคะทำวันนี้ถูกต้องเนี่ยพรุ่งนี้ก็ถูกต้องถ้าเกิดเรานะคะ ประสบความสำเร็จโดยการทริกกี้หรือว่าคอร์รัปชันหรือว่าคดโกงเข้ามาเนี่ยวันหนึ่งวันใดนะคะมันจะต้อง กลับมาแล้วก็จะมาทำให้ชีวิตของเรานะคะ ตกต่ำลงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของ การกระทำความคิดของเราเนี่ยมันจะต้อง ทำให้ทำ ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องนะคะ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปกับคุยให้คิดกับณิชากรค่ะ